เอออะไรดีนะ เออสวัสดีคุณครู นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูฮะคุณครู เอ่อคุณครู ขอบคุณครับคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันยังไม่ได้สอนเลยนะพวกแกเนี่ยเออเว้ยเลยไม่ได้สอนเลย เอ้ยไม่ให้พวกแกได้สอนฉันเนี่ยนะยังไม่ได้สอน เออ พูดไหม นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีครับ คุณครูจะดีทำไมเรื่อยๆเนี่ยเออช่างมาเถอะ วันนี้ครูมีสอบนะ ฮะ มีสอบ ใช่ วันนี้ครูมีสอบ นักเรียนทุกคนต้องได้สอบทุกคน คะแนนเนี่ยก็คือความรู้ของทุกคนเอง เอาผมยังไม่ได้ไปอ่านหนังสือมาเลยอะคุณครูคุณครูไม่บอกล่วงหน้าก่อนเล่า เอาก็นี่การสอบไงเราจะไปอ่านหนังสือได้ยังไงเรานายก็มีหัวสมองอยู่แล้วอะ เออคุณจะแจกกระดาษแล้วนะ พูดเร็วกันไปนี่ เออพูดไม่เร็วหรอกครับ นั่นแหละคุณจะแจกกระดาษคนละอันนะ อ่ะเอาไปคนหลังสุด เออ โอ้ยแจกยากแจกเย็นอืม โอเคเสร็จละ นี่วิชาอะไรครับครู อ๋อ วิชาภาษาไทยน่ะ อ่า แจกไปโค้งหลังเร็ว โอเคครับ โอ้ยแจกแจกเย็น อืม โอเค ฮึบ ขอดูข้อสอบหน่อย ฮึบ โอเคครูมีเวลาแค่สามนาที เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ สอนไม่ทันล่ะ ครูไปนอนละ ฮะครูไปนอน โอ้ย ต้องทำงานเหรอนี่ โอ้โห ยากมากเลยเนี่ย โอเค ทำก่อนแล้วกัน อืม โอ้ ต้องทำยังไงเนี่ย อืม โอ้ยฉันไม่อ่านหนังสือมาเลยดิ เออ เออ ขีดตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย โอ้ฉันขีดผิด เพื่อน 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 เฮ้ย อะไร อะไรเกิดขึ้น เออ ขอยืมลิควิกหน่อยโอ้เอานี่ไป นี่ลิควิกอ๋อเอ๊บโอเคได้ละ ลบหน่อย ลบลบทิ้งไปเลย เกลียดต่อ โอ้ย จะทำไม่เป็นอ่ะ โอ้ย ฉันก็ไม่ได้อ่านหนังสือมาเหมือนกันอ่ะ ทำไมครูเขาไม่เอ้ย เขาไม่บอกล่วงหน้าวะ อยากเย็นเลยคราวนี้ เขียนสักหน่อยแล้วกัน อืม มีกี่ข้อวะเนี่ย โอ้โห สี่สิบข้อแล้วเนี่ย หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
อ่ะนักเรียนเสร็จยัง เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เออ ให้คนหลังๆสุด โอเคครับ นี่ให้คนหน้าสุดดิเอ้ย หลังอะไรเรา เอ้ยมันยังนี่ไม่เสร็จเลย โอเค เอามาที่โต๊ะครูครูจะตรวจ แล้วครูจะบอกคะแนนทุกคนเลยนะ โอ้โหยช่วงนี้ งานเยอะมากเลย สอบก็เยอะ โอ้ ทำไงดีอะเพื่อน เจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เดี๋ยวดูๆไป เดี๋ยวก็ผ่านแหละ โอเค เฮ้ย อันนี้นักเรียน เอ้ย มาจากไหนวะเนี่ย อ๋อครูเพิ่งมาน่ะ นักเรียนทุกคน ครูมีเรื่องจะบอก นักเรียนทุกคนได้คะแนนเต็มหมดเลยนะ ฮะ เต็มหมดเลยเหรอครับ ใช่ จริงๆแล้วอ่ะไอ้อันนั้นเป็นของมหนึ่ง พวกนายอยู่มเลยนะอนุบาลหนึ่งครับ อ๋อครูให้ผิดน่ะครูก็เลยให้หนึ่งคะแนนเต็มทุกคนเลย เย้หนึ่งคะแนนเต็มทุกคน เย้เย้ โอเค งั้นครูไปละ เย้หนึ่งคะแนนเต็มแล้ว เย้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  เพื่อเป็นไรอ่ะ นี่ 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 นี่